สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์อ๋อมแอ๋มนะคะ มากับพี่แสงเดือนนะคะ
ใช่
วันนี้พวกเราสองคนเนี่ยจะเดินทางไปที่ พ่อปู่ต้นไทรนะคะพี่ซึ่งก็ไม่ได้ไปสองคนหรอกเดี๋ยวจะชวนพี่แฟนเล็กกับพี่ใหญ่ไปด้วยนะคะ เราก็มาเตรียมความพร้อมที่จะเดินทางเนาะก็ซื้อผลไม้ไปถวายพ่อปู่เพราะว่าหนูเองก็ถือไปไม่หมดก็พี่ๆก็จะช่วยถือไป ก็จะมีเป็นทุเรียน แตงโม แล้วก็อะไร แอปเปิ้ลแล้วก็สาลี่ส้มนะคะพี่แล้วก็น้ำมะพร้าวเดี๋ยวเราจะใส่กระปุกไปนะคะ จะได้ไม่ช้ำเนาะ แล้วก็ ที่เปิดคลิปที่เนี่ยเพราะว่าจะได้ให้พี่พี เอฟ ซี ได้เห็นของที่เราจะได้เอาไปเพราะว่าบางทีเราเข้าไปในป่าพี่ เอฟ ซี จะเห็นไม่ทั่วถึงนะก็เลยรีบเปิดคลิปที่บ้านเลยเดี๋ยวระหว่างเดินทางพวกเราก็จะถ่ายให้พี่ เอฟ ซี ดูเรื่อยๆเนาะแล้วก็วันนี้หนูก็จะเข้าไปปฏิบัติธรรมกับพ่อปู่สามวันนะคะแล้วก็ขากลับมาก็จะมีแค่พี่แสงเดือนกับพี่แฝดใหญ่จะกลับมานะคะเขาก็จะไปอยู่ที่นู่นเลย ก็แวะมาขอกำลังใจจากพี่พี เอฟ ซี ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยไม่รู้ว่าไปครั้งนี้พ่อปู่จะให้โชคกลับมาหรือเปล่า หรือว่าแบบมีอะไรจะบอกพวกเราหรือเปล่านะคะทุกคนก็ขอบคุณพี่พี เอฟ ซี ที่ร่วมทำบุญครั้งนี้ด้วยรวมถึงพี่พี เอฟ ซี ที่บูชาเต่า ที่คู่กับแก้วบงขามไปนะคะก็ถือว่าได้ร่วมทำบุญมาด้วยกันนะคะที่ เหมือนซื้อกับเราก็เท่ากับว่าเอาเงินมาทำบุญเนาะเราไปทำบุญที่วัดด้วยแล้วก็เอาซื้อ ซื้อของมา ไปให้พ่อปู่ด้วยนะคะทุกคน ก็ กำลังจะเดินทางกันและตอนนี้ก็ รอพี่พี่ๆเขาเตรียมของเนาะ
ใช่
พร้อมไหมพี่เดือน
พร้อม
พร้อมมาก <laughs> ตื่นเต้นนะคะพี่เดือนก็จะไปเจอพ่อปู่อีกแล้ว
ใช่ค่ะ
<laughs> เราจะไปหาพ่อปู่กันถึงที่ต้นไทรเลยนะคะพี่ๆเดี๋ยวมารอชมคลิประหว่างเดินทางกันเลยดีกว่านะคะ
ไปกันเลยค่ะ
โน่นค่ะพี่ต้องไปอีกไกลเลยนะ ทุกคน ตอนนี้
เดินมาไกลมาก
หนูก็เดินมาไกลพอสมควรแหละจอดรถไว้ตีนเขาแล้วก็เดินขึ้นมานะพี่แฝดใหญ่กับพี่แสงเดือนนำไปแล้ว
ใหญ่ ใหญ่เดียว
แล้วก็เดี๋ยวเรา
ร้อน
ไปเจอ อีกจุดหนึ่ง ก็ จะมี น้องกิจกับน้องจำปาที่ร่วมเดินทางไปด้วยแต่ว่า
เดี๋ยวพี่แยกตรงนี้แหละ
พวกเราจะไปแยกกันคือ
พร้อมยัง
ชายกิจกับน้องจำปาเนี่ย จะต้องพาน้องจำปาไปส่งที่เมืองลับแลแล้วก็มีพี่แฝดเล็กไปเป็นเพื่อนกับชายกิจนะส่วนออมก็ไป กับพี่แสงเดือนกับพี่ใหญ่
ออมเดินตามยายสัญญาไปนะ
เออ
แล้วก็มันรอข้างบนอะ
อืม
รอทางตรงทางเข้าหาพ่อปู่อะเดินไปดีๆนะ
อืม อืม
เดี๋ยวพี่ตรงวันเดี๋ยวผมขอแยกตรงนี้แหละเดี๋ยวไปส่ง เอากระเป๋าลืม
<laughs> เออ
ของผลไม้อยู่นี้หมดเลย
เออ
ควรจะไปส่ง น้ำปลาเป็นเพื่อนชายกิจเพื่อนชายกิจจะมีเพื่อนเวลาเดินกลับ
ใช่
นะไปนะ ไปน้ำปลาไปไปกล้องไงเดี๋ยวเดี๋ยวมาใหม่เนาะอาจจะมาเที่ยวเร็วๆนี้แหละ
ใช่เดี๋ยวไปนี้อาจจะทำคลิป
เฮ้ย อ่า
เดี๋ยวเรามีเซอร์ไพรส์อะไรหลายๆอย่างให้กับน้องจำปาด้วยแล้วก็
อืม
เดี๋ยวรอดีกว่ารอชมพูดตอนนี้ไม่ทันเดี๋ยวเจอกันอีกสามวันนะบ๊ายบายนะ
พี่ออกจะไปอยู่กับพ่อปู่ละไปพบกันทุกคนบ๊าย
สามวัน
สามวันสวัสดีครับ
บาย ไปเดินทางไปต่อ แล้วอ๋อบ๊ายบาย
เออโอเคไปแล้วเดี๋ยวจะเดินตามพี่ใหญ่กับพี่แสงเดือนไปนะเออไปเถอะ
ไปแล้วนะ อ๋อไปแล้วนะ
<laughs> ไป
นะทุกคน นี่ก็เดินมาอีกชั้นหนึ่งละตอนนี้ก็เราเห็นเป็นลำห้วยที่จะเชื่อมโยงไปทางต้นไม้หรือว่าต้นไทรของพ่อปู่ต้นไทรนะหรือว่าใครที่รู้จักในนามของอ่าพ่ออ่าอดีตชาติน้องอ๋อม
อืม ใช่
ก็ก็ได้เหมือนกันเลยทุกคนนะ เมื่อก่อนเนี้ยอ่ามันมีความรกกว่านี้เยอะนะแต่เป็นช่วงหน้าฝนที่น้ำพัดใช่ปะมันกว้างขึ้นเพราะว่าโดนแรงน้ำมาพัดลงไป
อืม
ที่เป็นหญ้ามันก็เริ่มโล่งเริ่มโล่งขึ้น ระวังระวังนะระวังเรื่องนี้
ดีที่น้ำยังไม่แห้ง
อืม ก็ตรงนั้นก็เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่หนึ่งนะบอกเลย ซึ่งเป็นต้นไทรที่มีอายุเป็นร้อยปีมั้งอ๋อมถึงแล้วมั้ง
ใช่
ไม่ถึงเป็นร้อยปีแล้วอะ อีกไม่ไกลคนอีกไม่กี่สิบเมตรนะถึงละ ระวังระวังนะครับ นั่งได้เลย
ที่นี่ก็ยังมีน้ำอยู่ยังไม่แห้งนะคะทุกคน
น้ำเย็นมาก
มันยังเป็นป่าธรรมชาติ
พอเราเข้าป่ามาเนี่ย มันเย็นมากเลยเนาะ
อืม
แตกต่างจากข้างนอกมาก
คือระหว่างที่เรา ขึ้นมาขึ้นเขามาคืออากาศมันค่อนข้างจะร้อนอบอ้าวนะร้อนแบบร้อนตัวแล้วอุ่เลยอะแต่พอได้เข้ามาสัมผัสในป่าแห่งนี้ปุ๊บ ทุกอย่างเปลี่ยนเลยเหมือนอยู่คนละโลกไปเลย โอ้ เราเห็นต้นไทรใช่ปะ
ไกลแล้วนะพี่พี่
นะ ต้นใหญ่ใช่ปะ
ต้นใหญ่
คือ
อืม
ที่สุดแล้ว
สังเกตไหมที่อื่นอะใบไม้ร่วงนะแต่ว่าที่เนี้ย โอ้ แล้วลมเดินมาแล้วรู้ว่าเหนื่อยเหนื่อยนะ
เดี๋ยวเราพักก่อนก่อนก็ได้เนาะ
ก่อนตอนนี้ทำเลสวยมากเลยทุกคน
เดี๋ยว พักล้างมือล้างเท้าล้างหน้าล้างตาก่อนพี่พี่ ตรงนี้เย็นมาก
สังเกตเป็นตรง
ตอนนี้ก็ ใกล้ถึงแล้วนั่งพักตรงนี้แป๊บหนึ่งนะมัน
เอาเอาแรงหน่อยแล้วก็ตรงนี้มันร่มเย็นมากนะ
เย็น
อ่า
เย็นมากๆเลยนะ
หนูก็เตรียมของความพร้อมที่จะไปอยู่กับพ่อปู่สามวันนะคะพี่พี่
อันนี้ถ้าเรากลับเนี่ยน้องอ่อมไม่ได้กลับ
ใช่ไม่ได้กลับด้วยนะ
ผมก็คือนั่งสมาธิแล้วก็บำเพ็ญศีลกับพ่อปู่
บำเพ็ญศีลกับพ่อปู่
แล้วก็เหมือนเป็นการความเชื่อนะเป็นการต่ออายุตัวเองด้วยให้แบบ
อืม
มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ไม่เจ็บไม่จนเนี้ยเออประมาณนี้คนนะความเชื่อของคนพุทธนะการ
ใช่ อืม
นั่งศีลนั่งสมาธิถือศีลในป่าเนี่ยเพื่อต่ออายุตัวเองด้วยแล้วก็ให้บุญกับบิดามารดาผู้มีพระคุณเนี้ยอย่างเลยทุกคนนะเหมือนกับการบวชเลยนะเออบวชพระก็เหมือนกัน
จริงๆมีพี่ซีติดต่อมาขอมานั่งสมาธิด้วย
อ๋อ
เยอะเลย
ใช่
หลายคนโทรมาบอกว่าจะไปด้วยแต่ว่าด้วยความที่เราไม่ได้รับประกัน
เรา
ใช่จริงๆแล้ว
ความ ปลอดภัย
เราไม่อยากจะรับความเสี่ยงดีกว่าเออเพราะว่าเราไม่สามารถบอกได้ว่าที่เนี่ยจะมีความเสี่ยงเมื่อไหร่ยังไงบางทีที่เรามาตอนนี้อาจจะโชคดีก็ได้
เออ อืม
นะแต่วันที่เรามา พี เอฟ ซี อาจจะเกิดเหตุไม่คาดคิดหรือว่าเกิดสิ่งแบบเราไม่อยากให้เกิดเนี้ย
อ่า
ใช่
เออถ้ามันเกิดขึ้นมา
อาจจะเจอสัตว์ใหญ่สัตว์เล็ก
ถูกต้อง
เจอเป็น อย่างอื่นที่มันไม่ใช่คนดีอะพี่พี่
ใช่
เราก็ไม่รู้ว่าเราจะเอาชีวิตพี่พี่ เอฟ ซี มาเสี่ยงใครจะเป็นคนรับผิดชอบเนาะเพราะว่าเราขนาดตัวเราเองยังยังดูแลตัวเองไม่ค่อยจะไอ้นี่เลยนะ
ใช่ เราไม่อยากเอาแบบ พี เอฟ ซี มาเดือดร้อนเหมือนเราได้
ใช่ ต้องกราบขออภัยพี่
บางที
เอฟ ซี ด้วยนะที่ไม่ได้พามาเนาะอย่างมันไกลมากๆเลยพี่มันไกล
แต่ไม่เป็นไรเราจะภาวนาภาวนาภาวนาบุญ
ใช่
เอาบุญเนี่ยไปเผื่อพีเอฟซี
นั่งที่บ้านก็ได้พี่นั่งที่บ้าน
ใช่ใช่ ไปกันต่อยังทุกคนไปเดินทางกันต่อ
ไป
กันต่อ
ครับผม
ไป อันนี้นะน้ำมะพร้าวแช่น้ำแข็งมานั้นน้ำแข็งจนละลายหมดแล้วอ่ะพี่พี่ ไปเย็นดูไป
ขอบคุณทำมันต่อแล้ว
เรามาทางทางที่เราก็ได้ได้ได้พักหนึ่งนะ
ใช่
ก็คิดว่าอีกไม่ไกลละพี่ ปึ๊บ ร้อนมากเลยนะ ร้อน
อันนี้คือดอกอะไร
ไม่รู้สีสวยมาก
สีแดงๆสีส้มๆแดงๆส้มๆสีสดมากเลยเนาะ
สดสดนะ ดูดอกมันเป็นเนี่ย นี่คือความธรรมชาตินะทุกคนนี่
เออ
ดอกไม้
เออดอกเข้มนะสีแดงแดงเหมือนเลือด
สวยมาก
สีสดเลยอ่ะ
เลือดนกเหรอ
แต่ที่นี่กึ่งป่าดิบชื้นกึ่งยังไงก็ไม่รู้เนาะ
ใช่
ดูไม่ออกอะว่าเป็นป่าอะไรพี่น่าจะเป็นป่าดิบชื้นเนี่ย
น้ำเลยใช่
แต่ที่นี่ไม่แห้งแล้งเหมือนที่อื่นเลยนะ
อืม
มีความดิบชื้น
เป็นเพราะว่ามีน้ำ
เนี่ยต้นต้นเนี้ยกินได้เนี่ย
มีความสด
เนี่ยสวยเลย
นี่ไงแต่ว่าตอนแรกเราก็เรียกว่าลูกอ่าสับเป่าใช่
เออสดของซะ
แต่ว่าภาษาไทยผมจำชื่อไม่ได้นะ
เนี่ยแม่ชอบกินเนี่ย
มันจะมีผลมันที่สามารถกินได้นะ ต้องรอลูกมันออกเราเคยมาเก็บนานแล้วเคยผ่านมาช่วงเนี้ยผ่านมาแล้วก็เก็บช่วงหนึ่ง
อืม
เก็บไปทำแกง
เสียงอะไร
อร่อยนะ
เสียงใครอะ
ใส่เนื้อปลา
ได้ยินไหมได้ยินเสียงไหม
โอ้โหสิ่งอะไรอ่ะ ใช่แค่นี้นะ
เฮ้ย พ่อปู่พี่
ใช่ไหมเอ้ย
ใช่พ่อปู่ไหม
พ่อปู่มารอแล้วเหรอ
ใช่ไหมตรงนี้เราเราต้องเช็คนะเราต้องเช็คนะว่าใช่หรือไม่ใช่หรือว่าสิ่งนี้ใช่แล้ว
อ๋อใช่ใช่ใช่พี่ใหญ่ น่าจะใช่แล้วแหละเป็นจุดที่ท่านอยู่เลย
คือประจำนะ
เออ
แล้วก็จะไม่มีใครมั่วๆมาแบบมาส่งๆไม่ได้อย่างที่นี้
ใช่ใช่
ต้องเช็คให้
ไปเดี๋ยวเราเข้าไปหาพ่อปู่ดีกว่า
จุดเด่นมากเลยมาถึงทุกคน
เป็นยังไงบ้าง
ครับท่านสวัสดีครับท่านครับสวัสดีครับ
ยังไงกันเนี่ย
ขึ้นมาขึ้นมา
อาลูกสาวมาสาว
ไปกันเลย
อืม
ถึงไวอยู่นะ
อืมโอเค
มาเรื่อยๆนะพี่กลับสวัสดีค่ะ เดี๋ยว
เอาอะไรมาเยอะแยะลูกสาว
อ๋อ เป็นของเล็กๆน้อยๆค่ะ ที่ติดตัวมา
มันหนักไหมล่ะอืม
อ๋อไม่ไม่ไม่หนักค่ะ เดี๋ยวหนูขอตั้งกล้องก่อนนะ
ถึงแล้วทุกคน
อ่า
อ่า ขอกราบสวัสดีท่านนะท่าน
ครับสวัสดีค่ะท่าน
อืม
อืม
วันนี้ก็มาสามคนกันเหมือนเดิมค่ะ
อืมอืม
พี่แฟนเล็กบอกว่าเดี๋ยวขากลับมาเดี๋ยวจะเข้ามากราบไหว้พ่อปู่อยู่ค่ะ
อื
พอดีพี่เขาไปส่ง
ม
อ่า
น้องน้อง
น้องที่อยู่เมืองลับแล
อืม
แต่ท่านนี่เย็นมากเลย
อืมเย็นรู้สึกว่า ไม่ไม่เหมือนข้างนอกอะมันเย็นอุณหภูมิมันคงที่มากเลย
นี่ก็เตรียมผลไม้มาถวายให้ค่ะ
อืมอืมอืม
พ่อปู่สบายดีนะครับ
อืม ดีแล้ว
อืมสดชื่นมากเลย
ก็มาตามที่พ่อปู่บอกเลยค่ะ มาวันที่พ่อปู่ให้มา
อืม
พวกเราก็
ดีมาก
มากันหลายๆคนค่ะพ่อปู่จะได้สบายใจอุ่นใจ
อืม
เดี๋ยว เราเอาของไปถวายให้พ่อปู่กันเลยนะ
สดชื่นเลย อืม สดชื่น พอชิ้นพอชิ้น
ทุเรียนเราใส่กระปุกมานะคะ
อืมคือเป็นทานง่ายกว่าอะไรกว่านะ
ใช่
ไปอ้อมอ้อมเข้าไปก่อน
ทำอะไรมาตั้งเยอะตั้งแยะล่ะลูกสาว ไม่ต้องทำมาเยอะขนาดนี้ก็ได้
ค่ะ
เป็นของที่มีพี่เอฟซี
ใช่ค่ะ
ฝากบูชานะครับท่าน ผมครับ
อืม นี่พระเจ้า ของที่ข้าให้ไป นำไปบูชาเป็นยังไงบ้างล่ะ
ได้ได้สิ่งตอบรับกลับมาค่อนข้างดีแหละ มีเอฟซีได้โชคจาก
อืม
ใต้กระดองเต่า
ที่เป็น
เยอะแยะเลยค่ะ
ตัวเลข เลขศักดิ์สิทธิ์
คนที่ได้โชคลาภ จากเต่ามงคลที่ข้าให้ไปบูชา ถึงดวงของมัน บุญที่ทำไว้ กำลังส่งผล ถึงคนผู้นั้น ไม่ได้สิ่งที่ต้องการปรารถนา แต่ถ้าใคร ไม่รู้จักพอ โลภมาก ลาภก็จะหายไปด้วย เพราะฉะนั้น ไปบอกพวกเขา อย่าโลภมาก ได้เท่าที่จะได้ ทุกสิ่งทุกอย่างกำหนดไว้แล้ว แล้วพอไหม ถ้าไม่พอ บอกค่ะ
ตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่ค่ะแล้วก็ มี เอฟ ซี ที่ยังไม่มีกำลังทรัพย์ที่จะ
อืม
ที่จะบูชาค่ะ
อืม
อืม
ตรงนี้ ก็เข้าใจ เอาแบบนี้ไหมล่ะ พวกเจ้าจะเห็นด้วยไหม พวกเจ้า ไม่ต้องทุกข์ใจ คนที่จะขอไปบูชาก็ไม่ต้องทุกข์ใจ ตามกำลังศรัทธาที่พวกเขาไหว
อืม
อืม
แบบนี้ก็ดีเลยค่ะก็เพราะว่า
ดีไหม
จะได้
มีคนที่ยังไม่อยากได้
จะได้แบบเข้าถึงง่ายๆอย่างนี้อืม
ใช่จะได้เข้าถึงง่าย
อืมเอาเป็นว่าเป็นเอกฉันท์ ตามกำลังศรัทธา เท่าที่ พวกเขาจะรับไหว ไม่ต้องเรียกร้องอะไร แต่ก็อย่าให้มันเกินไปเท่านั้นแหละ ให้พวกเจ้าไม่ต้องทุกข์ใจ
อืม อืม
อืม เข้าใจใช่ไหม
เข้าใจ
อืม
อืมท่านแจ้งมาก็ก็ดีอย่างหนึ่งหมายความว่าเป็นที่แบบยังไม่มีโอกาสเนี่ย <coughs> เข้ามาแบบเข้ามา เข้าถึงของของที่พ่อปู่จะให้นะ
อืม
ถือว่าดีเลย
แต่ก็เหมือนเดิมนั่นแหละ เต่ามนโพมงคล กับแก้วต้นขาม คู่กันเช่นเคย
ต้องคู่เท่านั้นใช่ไหมคะไม่สามารถบูชาแยก
เหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่าง
อืม
แค่เพียงตามกำลังศรัทธาที่พวกเขาไหว เท่านั้นเอง จุดนี้ ต้องเข้าใจซึ่งกันและกัน เห็นใจกัน
อืม
หวังว่ายังมีคนที่ยังต้องการ อยากจะบูชาเต่ามงคล
มีอะค่ะน่าจะมีเยอะอยู่
อืม ถ้ายังไง มาบอกพ่อ
ก็วันนี้หนูก็เข้ามานั่งสมาธิกับ พ่อปู่ด้วยค่ะสามวันตามที่
อืม อืม
บอกไว้ค่ะ
ดีมากลูกสาว อืม เจ้าไม่ต้องนำอะไรมามากมาย เอาเพียงสิ่งที่มันจำเป็นสำหรับเจ้าที่เป็นผู้หญิง ภายในเวลาสามวันนี้ เจ้าคงอยู่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ค่ะ
อยู่ได้นะ จะให้ พี่น้อง เพื่อน มาเยี่ยมก็ได้
อืม ได้ค่ะ
แต่เป็นเวลา เจ้ามั่นใจใช่ไหม
ได้
แล้วพวกเจ้าล่ะ
ผมก็อาจจะเมตตา
สนใจอยากจะมาด้วยไหมล่ะ
อาจจะยังไม่สะดวก
ไว้ ไว้คราวหน้าครับท่านเดี๋ยวมีโอกาสจะมานั่งสมาธิแล้วก็บำเพ็ญศีลแบบนี้แต่ว่าตอนนี้มันติดธุระที่บ้านติดงานดึกแบบนี้
ใช่
ก็เดี๋ยวยังไง ก็ฝากท่านดูแล น้องอ๋อมให้ด้วยครับ
ไม่ต้องห่วง
ก็
ข้าจะดูแลลูกสาวข้า เหมือนที่เคยเป็นมาก่อน เมื่อวานนี้นะ นายพรานสามคน
สิ่งนักยา
เวลาพวกมันเจอใครเข้ามา มันจะ ชักคอขาดทันที
ส่งสัญญาณให้ท่าน
อืม
มันแบบไม่ได้ยินเสียงรถมันขึ้น
ใช่
มันเป็นเรื่องแสดงนะแสดง ติดป่าแสดง
พวกทหารเขาวิ่งตามเที่ยวเขานะ ไม่ต้องตกใจ
เพราะว่าเขามันลึกไงเขามาเขตป่าเขตชายแดน
มันไม่ได้มาวุ่นวายกับพวกเราอีกแล้ว นายพรานมากันสามคน
เจอเจอท่าน
เจอ คิดไม่ดี เจอสิ่งที่ข้าต้องเห็นไปไหน พวกมันได้เห็น สิ่งที่พวกมันไม่อยากเห็น จนใจของเขา ยกมือเขาเข้ามา ให้ข้า จะออกไปจากป่า แต่ไม้พงหินนี้ที่เจ้าเห็นใช่ไหม อย่าเข้าไปเด็ดขาด ถ้า คำอนุญาตจากข้า มีนางพญางูขาว หรืองูเผือก
อืม
อยู่ด้านใน
อืม
นางมาขออาศัยที่นี่ เพื่อให้ข้าปกป้องนาง จากคนผิดร้าย ที่หวังจะ อยากได้ใคร ของนาง
อืม
ห้ามบอกใครเชียวละ
ครับท่าน ช่วยรักษาที่นี่ไว้ครับ
อืม สิ่งที่พวกเจ้านำมาให้ข้านี้ เดี๋ยวให้พวก ลูกศิษย์ สัตว์ป่าที่อยู่กับข้าไปกินกัน ใจมาก
มันจะท่านครับท่านสะดวกนะ
งั้นเดี๋ยวพวกเราไม่รบกวนแล้วเดี๋ยว เตรียมความพร้อมเดี๋ยวหนูก็จะเตรียมความพร้อมเข้าสู่ทำสมาธิกับพ่อปู่นะคะ
อืม อืมผมกับน้องคนนี้ก็ขอกราบลาท่านอย่างนี้เลยแล้วก็ มันก็อีกสามวันเนาะแล้วก็มาเจอกันที่นี่นะ ขอบคุณท่านมากครับท่านที่ให้เราเข้ามาพบเจอนะครับ
อืม เดินทางกลับกันอย่างปลอดภัย ให้ข้าก็ขอคุ้มครอง
ก็เป็นแบบนี้
คนลมแรงมาก
อืม
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะอยู่ๆลมก็ พัดมาแรงมาก เฮ้ย
อืม ลมแรงมากเลยอ่ะ
น่ากลัวมากพี่
ป่าเปิดแล้ว
พ่อปู่ว่าป่าเปิดแล้วนะ
ออกไปกันได้เลย
ท่านท่านสวัสดีครับน้องพี่เจอกันใหม่นะ
ได้ทุกคนเดี๋ยวหนูอาจจะต้องฝากกล้องไปกับ
เดี๋ยวอีกสามวัน อ๋อ
พี่ใหญ่กลับบ้านเพราะว่าไม่สามารถเอาเข้าไปได้นะโอเคเดี๋ยวฝากปิดคลิปฝากปิด
ลืมลืมลืม อ่า ผมขอ
ไอ พี เอฟ ซี
วันนี้เรากลับกันแค่สองคนนะคะพี่บอล
อ่า เดี๋ยวผมกับน้องแสงเดือนจะกลับไปสองคนแล้วก็น้องออมก็เตรียมตัวนั่งสมาธิกับ
สมาธิกับพ่อปู่
ใช่
พ่อปู่ที่นี่ต่อแล้วนะทุกคนก็จะไม่รบกวนสมาธิของน้องออมกับพ่อปู่ละเพราะว่าเดี๋ยวมันจะอ่าอาจจะไม่เป็นตามแผนที่วางกันไว้คือจะตั้งสมาธิแบบเคร่งครัดเลยนะ
ใช่
โอเคทุกคนเจอกันใหม่ เดี๋ยวน้องออมก็ไว้เรามารับ
เดี๋ยวอีกสามวันเดี๋ยวพี่เขามารับ
ที่สามวันค่อยรับ อ่าเดี๋ยวพาแฟนเล็กมารับด้วยนะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคทุกคน ไปทุกคนลานะครับ โอเคทุกคนตอนนี้ผมกับน้องสังเดือนก็ออกมาจากจุดที่เป็นต้นไทรพ่อปู่แล้วก็ผมก็นำโทรศัพท์น้องออมออกมาด้วยซึ่งอย่างที่บอกไปครับทุกคนอ่าท่านบอกว่าถ้าจะอ่าบูชาเต่ารอบนี้คือแล้วแต่กำลังศรัทธาแล้วแต่พี่ๆทุกคนเลยแต่ท่านก็กำชับว่านะอย่าให้แบบดูแบบ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่าให้มาให้คนที่เป็น
ให้น้อยจนน่าเกลียดเกินไป
เออไม่ให้คนที่เป็นอ่าจะทุกข์ใจให้ไม่ให้คนอย่างพวก่
ใช
พวกผมอะไม่ให้ทุกข์ใจอย่างเงี้ยเออก็ต่างคนต่างให้สบายใจ อย่างที่บอกครับก็ก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันประมาณนี้ก็สามารถติดต่อมาได้พี่นะจะติดต่อมาทางผมน้องแสงเดือน หรือจะเป็นแฟนเล็กเพราะว่าตอนนี้น้องอ๋อมไม่สามารถรับออเดอร์ได้นะ
ใช่
ติดต่อมาได้พี่สอบถามมาได้แล้วก็โทรมาก็ได้หรือว่าจะเป็นบ้านเขียวไลน์หาแฟนเล็กหาน้องแสงเดือนหาผมได้เลยนะหรือจะให้ผมทิ้งเบอร์ไปให้ก็จะให้น้องแสงเดือนบอกเบอร์ในผ่านคลิปน้องแสงเดือนผมเองจะบอกเบอร์ผ่านช่องน้องอ๋อมได้พี่นะก็เบอร์ผมศูนย์หกหนึ่ง ห้าเก้าสาม ศูนย์สี่ศูนย์แปดนะ
ค่ะก็เบอร์ของแสงเดือนก็ศูนย์เก้าสามสามหกศูนย์หนึ่งเจ็ดหกสองนะคะ
อืม หรือใครที่มีเบอร์มีไลน์ของแฟนเล็กอยู่แล้วก็สามารถติดต่อหาแฟนเล็กได้เลยนะแต่ว่าช่วงนี้จะขอบอกก่อนว่าถ้าโทรเบอร์น้องอ๋อมน้องอ๋อมไม่สามารถที่จะรับสายแต่ว่าแฟนเล็กรับสายแทนได้เพราะว่าโทรศัพท์อยู่ที่อ่าบ้านอยู่แล้วโทรศัพท์น้องอ๋อมนะไม่ได้นำไปด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเคก็ ขอให้ทุกคนได้ของที่บูชาไปแล้ว ส่งผลให้กับชีวิตทุกคนดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆทุกคนนะ
ขอให้ทุกคนโชคดีค้าขายดี
อ่า
การงานการเงินสุขภาพโชคลาภ
ครับ ใช่ โอเค
ได้กันทุกคนนะคะ
งั้นขอปิดคลิปลาพี่ เอฟ ซี ก่อนแล้วกันนะ
ค่ะ
ก็เจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยววันที่รับรับน้องอ๋อมก็เราดูว่าน้องอ๋อมมันเป็นไงบ้างนะ แล้วก็ให้พี่ เอฟ ซี เราติดตามชมแล้วกัน สวัสดีครับผม บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ